ข้อ ยี่สิบสี่ พี่นวีดมีที่ดินอยู่ผืนหนึ่งครับ ซึ่งเป็นที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีลักษณะพิเศษคือ ด้านยาว ยาวเป็นสองเท่าของด้านกว้าง พี่นวีดก็ปลูกต้นไม้ต่างๆเต็มพื้นที่เลยครับ นอกจากนั้นก็ยังขุดบ่อน้ำ เลี้ยงปลา และทำคลองไส้ไก่ทั่วทั้งแปลงเลย ปัญหาของพี่ก็คือเวลาที่พี่ออกติวสัญจรเนี่ยไม่ได้อยู่ดูแลสวน ก็มักจะมีผู้หวังดีเนี่ยมาช่วยจับปลาที่พี่เลี้ยงไว้ไปกิน พี่นวีจึงอยากล้อมรั้วรอบที่ดินของพี่ครับ โดยพี่จะใช้เสาปูนที่มีความสูง สอง เมตร แต่ละเสาเนี่ยห่างกัน สอง เมตรเช่นกัน และล้อมด้วยลวดหนาม ห้า ชั้นไปเลยครับ ทีนี้ทำยังไงพี่ถึงจะรู้ว่าต้องใช้เสาทั้งหมดเนี่ยกี่ต้น และลวดหนามทั้งหมดที่ต้องใช้เนี่ยมันต้องเท่าไหร่กัน แต่โจทย์ที่สำคัญอีกอย่างก็คือ พี่นวีเนี่ยเป็นคนขี้เกียจมากนะครับ จึงต้องการออกแรงให้น้อยที่สุดครับ